รายงาน สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอคอนสาร วันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางชลีพร กุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ให้การต้อนรับครูคนใหม่ นางสาววิไลลักษณ์ราซิว ครูกศนตำบล และนางสาวรุ่งนภาแตงทิพย์ ครูสรช ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางชลีพร กรุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรในสังกัด ได้เข้าร่วมประเพณีทอดกฐินสามัคคีอำเภอคอนสาร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสมทบทุนสร้างพระธาตุมงคลศรี ทอดถวายณวัดมงคลศรีบ้านคลองบอน ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางชลีพร กุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยนายจรินทร์อุตสาหะ และนายเสกสรร สิงคปสะ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงานในสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ เก้าทับสองห้าหกหก ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ วันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางชลีพร กุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรในสังกัด ได้ประชุมประจำเดือน เพื่อวางแผนงานกิจกรรมตามนโยบาย และภารกิจเร่งด่วนต่างๆณห้องสมุดประชาชนอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกน.อำเภอคอนสาร มอบหมายให้คณะครูกศน.ทั้ง แปด ตำบล จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกหก โดยมีคณะนิเทศ ลงนิเทศติดตามที่สกรตำบลทั้ง แปด ตำบล ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางชลีพร กรุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยนายจรินอุตสาหะ นายเสกสรรศรีคปสะ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม การพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ
ลงพื้นที่หานักศึกษา เพื่อนำมาลงทะเบียนเรียน ผู้คนสิได้อ่านเขียนเป็นทุกคน อ้ายครูกศนเฮ็ดงานประจำตำบล ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีการศึกษา